เอ้าทุกคนสวัสดีครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูแบบว่าลูกแคนของเรานะครับเป็น EP ที่2นะครับสำหรับคนที่ส่งคลิปเข้ามานะครับ แต่ละคนนี่ คัดมาวันนี้ก็ไม่กี่คนนะคือนั่งดูเนี่ยคือภาพชัดยิงคมมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีไอดอลเป็น RUOK กันทุกคนเลยนะครับผมก็เฮ้ย แต่ละคนเนี่ยเขามีไอดอลเป็นของตัวเองนะส่วนผมเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกชอบเรื่องพวกไฮไลท์ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนผมแบบนั่งดูแล้วเฮ้ยมันมีเสน่ห์ในการแบบว่าแบบในการพาคุณผู้ชมเพลินไปกับวิดีโอที่เขาทำมานะครับนั่งดูแล้วมันเพลินดีนะสำหรับลูกแคนของผมวันนี้คัดมา4คนนะครับตัวแบบตัวปี๊ดปี๊ดจี๊ดจี๊ดจัดจัดแล้วครับแล้วก็ได้เข้าแคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่จะทำเนี่ยก็ส่งกันเข้ามาเพิ่มได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะครับว่าไอ้4ตัวเนี้ยมันเป็นจตุรเทพยังไงมันโหดยังไงนะครับที่ผมคัดมานะครับไปดูกันก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะครับตอนนี้เพชรของผมมี 37,991 เพชรนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการสุ่มเพชร Free Fire ที่เว็บ 24 Store สักหน่อยนะครับก็คือผมเติมมาผมจะสุ่มแค่5ครั้งนะครับเติม50 บาทนะครับมาดูกันครับว่าของมันจะออกเหมือนที่เขารีวิวกันไหมนะครับอยากจะลองดูไง รอบแรกครับ ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก เฮ้ย 3,697 เพชรเอาเรื่องเอาเรื่อง50 บาท 3,697 เพชรเกินไปหรือเปล่า รอบ2ไม่ได้รางวัลนะครับเติม50 บาทนะสุ่ม5ครั้ง เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย รอบ2ไม่ได้นะครับรอบ3รอบ3ก็ไม่ได้มาดูรอบ4ครับรอบ4รอบ4ได้ไหม ไม่ได้อีกแล้วครับมาดูรอบ5ครับ ไม่ได้ครับ ปรากฏว่าได้รอบเดียวนะครับได้ 3,697 เพชรมาดูครับเข้าไหม เฮ้ยโอเคอยู่นะก็ลองดูกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บ 24 Store ไว้ด้านล่างให้นะครับลองไปสุ่มกันดูนะครับเผื่อได้ ไปดูครับ โอ้โหหัวหัว หัว หัวโอ้โหทุกคนครับ นี่คือปาปิยาสไตล์นะครับนี่ครับ1หัว2หัว 3หัว โอ้โหทุกคน 1 2 3บ้าไปแล้วมันเกินไปหรือเปล่า ผมว่ามันเกินไปนะไอ้หนู
ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้คิว
โหดเกินนี่ครับ1
อ้าว
อ้าวเมื่อกี้ได้หัวเดียวเหรอ 1 2อ้าวไม่มี3 1 2 3ต้อง3ละ3 3เฮ้ยทุกคนไอ้พวกนี้มันยิงโหดอย่างวะมันเกิดมามันกินอะไรกันเข้าไปวะเนี่ยทุกคน โอ้โหเลือดเหลือ8บ้าบอ1 2เอ้ย รีบยิงเกินทำไมไม่รอให้ชัวร์ๆแล้วค่อยยิงล่ะมันจะได้ไฮไลท์ไอ้หนู โอ้โหสวย โอ้โหมันยิงอย่างเดียวเลยอ่ะมันยิงหัวอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคนมันไม่ยิงตัวเลยเฮ้ย CGG มันยิงแต่หัวไว้ลูกแคนนะเฮ้ยทุกคน เหมือนผมปล่อยคลิปที่แล้วไปพวกแบบว่าแบบสายไฮไลท์มันบ้าคลั่งเลยทุกคนมันทำทุกวันเลยผมเห็นนะ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะจัดทัวร์นาเมนต์ให้กับพวกสายไฮไลท์ CGG แม่งมันแบบว่าแบบ ไปยิงกับ clan อื่นดีกว่าวะ อยากให้ผมไป war กับ clan อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะจัด CGG ครึ่ง clan นะครับไปหา war กัน ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาพวกเด็กๆพวกนี้ไปลอง war ดูแล้วเดี๋ยวผมว่าอาจตัวผมเองอาจจะลงไปเล่นด้วยนะครับ โอเคคนแรกผ่านไปนะครับมาดูครับคนต่อไปนะครับ ชื่อ ใจเย็น Free Fire นะครับ อะไรเนี่ย อ๋อใจเย็น Free Fire อ๋อเขาชื่อใจเย็น Free Fire โอ้มีเต้นยิงด้วยนะครับสวย ลูก clan ผมเถื่อนจังวะ
It's like yesterday, I was out here doing more, now it's back to basics, living by the code. It's like yesterday, I was out here doing shows, now I don't even wanna open up no more.
อืม อือหือ
It's like yesterday,
อือหือ
see my shackles on the floor, now it's time to show these people who gon' blow. It's like yesterday, when I ain't even wanna go, but fuck it, I think it's time to go. Stand for what I stand, for my fam I stood by. I don't even wanna leave when I did a whole cry. Money always came in, but I life just flew by. Lonely nights up in my bedroom, should've seen my mood die. I don't know if you gon' change, better always come through. 'Cause if not, I don't know if I'm still gon' like you. Keep my name up at your mouth, 'cause I'm gon' always find you.
มันมีเสน่ห์อ่ะ
If you think you slick, all black when we come and slide through.
ผมว่าดูแล้วมัน เพลินดีอ่ะ
Better me what you gon' say. Lonely nights I had to pray.
ผมก็เปิด
Pray on me, color change, but our money will stay.
ใจให้กับสายไฮไลท์นะผมดูแล้วผมรู้สึกดีนะครับรู้สึกดีมากๆเลย
All our money I'm gon' blow. Chasing paper till I go.
มันดูแล้วรู้สึกแบบ
I don't even wanna know why you wanna be my bro.
เหมือนเขาไม่ถนัดพูดแต่เขาถนัดยิงอ่ะ
I don't know why it takes so much just to be well.
แต่เรามันคนละสายกับสายไฮไลท์ไงเราก็เลยแบบ
I don't understand how you make me feel.
ไม่ได้ทำไฮไลท์ลงเหมือนเขาแต่เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวต้องทำแล้ว
And I'll be real until I'm dead.
แหละทุกคนทำดีๆแล้ว
Talking shit about me, put some money on your Hair. And I don't even wanna cry, 'cause I just can't explain what I've been feeling inside.
อือหือ ใจเย็น Free Fire นะครับ
I don't know why it takes so much just to be real.
น้องคนนี้เป็นอะไร กับการเต้นยิงเต้นยิงนะเต้นยิงอย่างเดียวเลยเป็นศิลปะป่ะนี่โอ้โหอยู่บนรถมันยังเต้นยิงบ้าบอเขาแตก
I don't understand how you make me feel. Stand for what I stand, for my fam I stood by.
ยิงธรรมดา ก็พอแล้วมั้งน้อง ต้องมีลีลาใน
I don't even wanna leave when I did a hook up.
การยิงด้วยนะ อุ้ยโดนล่มโดนล่ม
Money always came in, but our life just flew by. Lonely nights up in my bedroom, should've seen my mood out. I don't know if you gon' change, better always come through.
โอ้โห
'Cause if not, I don't know if I'm still gon' like you.
ตึงว่ะเฮ้ย
Keep my name up at your mouth, 'cause I'm gon' always find you.
ตึงอะ
Don't you think you slick?
ตึงจริงเว้ย
All black when we come and slide through.
ยิงหัวอย่างเดียว เลยทุกคนดูดิ นี่แหละ4คนนี้ยังเหลืออีก2คนทุกคน เถื่อนอยู่ โอเคนะครับคนนี้ก็ผ่านไปสำหรับน้องใจเย็น Free Fire นะครับเดี๋ยวมาดูช่องนี้นะครับ Dismon นะครับผม CGG Dismon ผมก็เพิ่งรู้จักเขาจากคลิปนี้แหละครับ
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle.
โหมี แยกล่างด้วย เฟี้ยวเข้าใจทำ
When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. I said what I said, 'cause I keep my word. And I don't care about no politics, fuck what you heard. 'Cause at the end, I got myself right back to the curb.
เฮ้ย มีแบบโอ้โห
I took my time and found a way, 'cause I did it first.
ปีกนก ด้วยเข้าใจทำว่ะ
I'm surrounded by these demons, think I need some help.
คนนี้เขาตัดต่อ เก่งเว้ย
They asking for a hand up from me to distance myself.
สองหัว หนึ่ง
She used to diss me on the gram, hope she doing well. Now when she hears about me, it's my name that's ringing bells. I really did this shit, I took my time, and I ain't never gonna let nobody come take what's mine.
โอ้โหแดง ล้วนว่ะเฮ้ย หนึ่ง
And they changed my phone number and they wanna sign.
สอง สามโอ้โห
I'm tryna be the biggest artist by like 29.
What the fuck
People that hating, but for no reason.
บักปอบมึงนี่
Right to the block, it's back to squeezing.
โอ้โห เอาว่ะ
I never knew that you was leaving. If you're riding, give me a reason.
มึง ยิงเป็นผักเป็นปลากันเลยอะ
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle.
อุ้ย ตาย
When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle.
มึงจะดุไปไหนวะเนี่ย
When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle.
สาม สาม
I said what I said, 'cause I keep my word.
โอ้โหมีเต้นด้วย สามหัว
And I don't care about no politics, fuck what you heard.
หัว
'Cause at the end I got myself right back to the curb.
หัวโอ้โห
I took my time and found a way, 'cause I did it first.
เรียบร้อย สวย น้องดิสมอนนะครับ อึ้งอ่ะผมอึ้งอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรว่ะแบบ
Yeah. Niggas to talk down just to look up.
แบบ
Getting warmer when I cook up.
ตึงอ่ะ
George Foreman couldn't grill the nigga. Work the clock like a chef. Niggas to talk down just to look up.
มันล้วน แล้วทุกคนที่มันยิงได้แบบ เนี้ยนะ ครับ
Wasn't ready when I pulled up.
จะบอกให้ ว่า
Stood steady with my chest up.
มันก็ยิงแบบ
6'3" ain't checks. I just be pulling on strings.
ยิงกันหมดอะอยู่ที่ว่า
I ain't rushing and dance I pick up my dribble.
ใครจะตัดดีไม่ดีกว่า
Ay, I stay on point at all times, might pass to my nigga.
หรือเปล่า มันยิงได้เหมือนกันหมด ทุกคนนะเนี่ยดูมัน
Start a dribble.
ยิงเนี่ย
Niggas a rush to the light in the dark of the night, now you caught in the middle.
มันยิงหัวแดง แทบทุกตัวเหมือนกันนะ
Ay, I be a thief in the night, I just passed by that bitch, now she playing the fiddle. I give the keys, the code of the safe, they never been safer. I know some niggas who ordered the faith, but really ain't never been faithful. I know some feelings, some fiends, and I got some foes, they keeping their space though. Who the fuck told us the boy could pop out the band?
พอแล้ว ครับน้องนิสมอน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพวกน้องๆเนี่ยมันเจ๋งจริงๆนะครับยุคนี้สำหรับผมนี่ก็จะกลับมาเล่น Free Fire นะครับเพราะน้องๆหลายคนก็ขอผมเข้ามานะครับแต่ช่วงนี้พี่ก็คงจะต้องแบบว่าพักสักระยะหนึ่งเพราะว่าพี่กำลังจะรีวิว CTR Nismo นะครับรถของพี่เองพี่ก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้น้องๆทุกคนได้ดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อน